สบายดียามสวยๆพี่น้อง กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า
ต้อง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์พี่น้องเอ้ยเป็นมื้อห่อข้าวต้ม จัดแจงงาน สิแจกข้าวให้แม่เฒ่า นวลตา โอ้สวยมาน่ะนะพ้นนั่นขยะนะกูละเก็บกวาดตั้งแต่มืดๆกวาดจนรอบพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
กวาดแล้วก็มาแต่งจังหันให้เขาเมื่อใส่บาตรให้ลูกหลานเขาเจ้าเมื่อใส่บาตรให้แม่เฒ่านวลตา เฮาก็เฮ็ดหยังต่อเนาะแล้วก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ยายแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขึ้นบ้านน้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้า วันพระเนาะเขาเจ้าอิหยังกันอยู่เทิงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> อยู่บ้านหนองแต้หั้นน่ะพี่น้อง ทางใดทางพี่ก็มีค่ะ
สบายดีป่าลุง
เมื่อคืนก็นอนอยู่พี่สามคนพี่น้องเฒ่าแม่แล้วก็เฮาน้องดิแท็กน้องกฐินเฮ้อสี่คนเลยเนาะ สามกับว่าสี่พี่น้องก็ไหลไปแล้วมาเป็นเป็นสี่ คนหัวลุกโอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเสือคือบ่เสือเนาะซินเนาะก็
แม่นปะ
คนเฮามันบ่แม่นไผสิเอามาเว้าเล่นๆเนาะ
เออมันอยู่ใน
แม่นมันอยู่ในจิตแล้วก็ใน อ่าความเชื่อ ก็บ่แม่นความเชื่อส่วนบุคคลนะเชื่ออีหลีแหละมันมีจริง
ต้องใช้อัน
เด้อเฮาสิเล่าแต่คราวพ่อเฮาพี่น้องเฮาบ่เคยเล่าจักเทื่อในคลิปพ่อเฮาเสียเนาะ มื้อตำอิด <coughs> เสียก็คนก็สิบ่หลายปานนี้เนาะซินตะกี้เนาะอิหยังก็บ่มี
อ่ารู้บ่ไหว
ผัดงัวเสียบาดนี้เออควายเสียค่ำมาแล้วควายเสีย ไปส่งเขาคือเคยหลากับสาวหลาไปส่งเขานี่แหละส่งให้แม่เฒ่าให้เด้ในแจหัวน่ะพี่น้อง ส่งแล เพิ่นพาไปหาควายควายเสียเนาะบ่เห็นควาย
บ่ได้พ่อสิหันอยู่
แล
หันสิรู้ได้
ไปส่งเขาแล้วเพิ่นบ่เข้ามากิน
พี่แหละไปหันบ่ไหว
เพราะว่าซุเฮาก็เบิ่งเด้ว่าบ่เข้ามากินข้าวเฮาเฮาเบิ่งว่าเทียนมันสิเข้าหรือมันสิวูบสิขึ้นเนาะ
แม่น
วิญญาณเพิ่นเข้ามากินหั้นนะ จิตเพิ่นเข้ามา
คันยามเขามากินเขาจะว่าเทศสีอยากดับๆเนาะ
แม่น
เทศสีดับ
แลเพิ่นน่ะบ่ได้เข้ามากินเฮาน่ะอยู่เรือนเผาเรือนมื้อนั้นน่ะเขาไปหาควายเบิดเพิ่นเอาลงป่าแล้วได้พี่น้องเอาลงป่าคือมื้อนี้มื้อแลงมาแล้วควายเสีย แล้วไปส่งเขา เฮาน่ะอยู่เรือนผู้เดียวแล้วนั่งอยู่ในเตียงเตียงมันก็แบบนี้พี่น้องเวลาคนนั่งมันก็สิฮึบเนาะ แล้วนั่งหันหลังเข้าในเรือนนั่งปิ้นหน้าออกนอกหนทางพี่น้องเอ้ย สู้ฟังนำกูกับคนหัวลุกมาฟังนำกูน่ะกลัวอะกูเว้าเรื่องอีหลีได้นี่น่ะบ่ได้ลุกบ่ได้หยังนำเลยสู้นี่ก็ได้
ๆเออกินข้าวเฉยๆ
จักกูเล่าเรื่องอีหลีเรื่องจริงนี่นะ <coughs>
คนหัวลุกหรือแม่นี่
เอาออกนะ
นี่ก็ยังลุกเลยนะ
มันรูปตลอดเลยตลอด
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮาเล่าเรื่องเรื่องอีหลีเรื่องจริงอันนี้คือว่า
มันรูปตลอด
แลคือของพ่อเฮาเป็นเป็นหืดเป็นหอบหั้นเด้เพิ่นเซาเวลาเพิ่นเมื่อยหน่อยหนึ่งแล้วเซาวูวาวูวา
แล้วเราก็สงสาร
แล้วมานั่งฮึบลงแล้ว
เราไม่เคยไปเลย
คนน่ะลุกวาบโลดสิน
อืม
มานั่งฮึบลงในข้างข้างข้างป้าน่ะอีพ่อน่ะเราบ่เราบ่ได้กินข้าวเด้เราไปหาควายมื้อน่ะควายเสียมื้อเราเสียน่ะเอาลงป่าแล้วแล้วควายเสียเออ
แล้วมัน ไปบ่มาบ่
ไปบ่มาแล้วไปหาควายนำลูกนำเมีย
บ่กินซ้ำข้าวบ่
เออเขาไปส่งน่ะบ่ได้กินแล้วไปหาควายควายเสีย แล้วสิแม่นมาหาป้าล่ะวะว่าอีหลาหาข้าวให้พ่อกินแหน่หั้นนะ เตียงน่ะก็ติงหึบโลดสิน
อย่าคือว่ามัน
บ่ได้เคยเล่าในคลิปจักเทื่อแล้วมีแต่เล่า
อย่าคือว่ามีคนนั้น
แม่น
มานั่งนำเนาะ
แล้วคนน่ะลุกวาบโลดฮึแนมไปข้างหลังผัดมากับคนน่ะบ่เห็นจักคนของบ่มีไผในเรือนน่ะ
อือฮึเขาไปเฮ็ดไง
เออว่ะ เขาไปหาควายหยังวะจนมืดแหละ
อ้าวบ่มีไผมามาอยู่เป็นหมู่เป็นทีมบ่
บ่แล้วมีแต่ป้าผู้เดียวมันบ่ได้มีไผได้สินป้าสิบอกตะกี้น่ะมันสิคือแนวนี้ได้สินคันแม่นสิโตไปคือป้านะโอ้ย คือว่าแหละพี่น้องอันอยู่อยู่บ้านนู้นสีเขียวเนี่ยมันมันบ้านบ่ทีเนาะสิเนาะ
อืม
ผัดอยู่บ้านเฮาผัดมันทีเนาะสิเนาะ
บางที
คนก็สิแล่นไปมาในหนทาง
มันก็สิบ่นั่นปานใด
อันนี้คือเรื่องเรื่องจริงพี่น้องเรื่องจริงๆของ
คนก็เที่ยวทางตลอดว่าง่ายๆซะ
ของของพ่อเฮาเพิ่นไปเกิดประคานเป็นเทวดาอยู่เทิงฟ้าพุ่นแหละแต่เล่ามาให้ลูกหลานฟังคือมีจริงพี่น้องเอ้ย
เรื่องอันนี้มัน
สิแม่นว่าอีหลาหาข้าวให้พ่อกินแหน่โหลเตียงน่ะจนเพื่อนสิเลยพะแนมหาหมากับคนบ่เห็นผู้ใดแล้วห่วยคนตั้งแล้วก็ลุกโลดทางนี้ก็ได้
เฮ็ดได้แบบนี้ก็
ย่างย่างย่างอยู่แถวหม้องนั่นแหละ
เออลบไปลบมาอยู่แล้วนั่งบ่ได้เด้
เออสิไปทางใดห้องอันเปิดร้านก็เปิดเด้ เปิดร้านแล้วก็เปิดเรือนสิย่างปบไปทางใดไผก็บ่มี
กลางคืนนี่
เออ ยามหัวแลงนี่แหละมืดๆนี่แหละ ส่ำไปส่งข้าวหั้นเด้
อืม
<coughs> แล้วเมื่อคืนนี่ผ่านเฮาผัด มานอนแหละตะกี้น่ะนอนเฮียงเฒ่าแม่กับอันนอนเฮียงอันแม่เมียบ่าวลอน แล้วมันเหม็นอีเผือกพี่น้องเอ้ย อีเผือกน่ะก็ขึ้นไปนอนนำน้องสลาสู้มื้อเจไลน่ะไล่อยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ยเผือกเผือกลงแม่เผือกเผือกลงแม่อยู่หั่นแหละ
เอากระป้าผมในเสือกตุ้มผม
แล้วเฮาละเหม็นอีเผือกเฮาละโกยไปนอนบ่อนแม่เฒ่าใจขาดเด้พี่น้องนอนใน อ่าใต้ตีนเพิ่น อันนี้คือเรื่อง อ่าจริงหรืออิหยังหรือเฮาหูฝาดเฮาก็บ่ได้ค่อยหิวนอนปานใดดอกพี่น้อง
มืดแล้วเจ้าเห็นว่านอนในนรก
อีทอนเอ้ยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยห้องเฮาน่ะ ห่วยกำลังสิเสือบพี่น้องเอ้ยเฮาก็เงยคอขึ้นมาเบิ่ง
มันที่ดึงเอาแบบ
ผัดบ่ได้มีผู้ใดติงตุ่มผมกุมหัวเบิดซุคน
และร้านยังมานอนอยู่บนใต้ห้องตัวนี้
เออ
แล้วเฮาชวนจุโตไปนอนแล้วบ่ไป
ทำมาไปนอน ห้อยเอา
เฮาก็บ่ไปแล้วผู้เดียว
แม่นแท้น่ะสิไปนอนอยู่ใต้ตีนหั้นสูน่ะ นอนใต้ตีนบ่อนแม่เฒ่าใจขาดน่ะ
หมอนอนทำการ์ตูนนั่นก็ได้
ไอ้ทอนเอ้ยแหละห่วย เฮาก็คนลุกๆเด้อพี่น้องเอ้ยก็เงยคอเบิ่งบาดนี้เอ้า ผู้ใดไปมาเอิ้น คันว่าพวกเล่นไพ่ก็บ่ได้มีเสียงผู้หญิงจักคนนะมีแต่ผู้ชายเล่นไพ่สามวงเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย บาดตื่นมาอั่นเฮาก็อั่น หัวเมื่อมาสวดหัวเมื่อห้องเสือบหลับแหล้วเนาะเฮาก็มาลุกอ่า อิหยังหั้นแหละแผ่เมตตาแล้วก็อิหยังสวดมนต์ขอพรอิหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็หลับสอดแจ้ง อ่า หัวเมื่อมาแล้วเหลือวงไฟวงเดียวอะ ตื่นมาตีสี่ลุกมาถ่ายเบา เจ้ละว่าเจ้ไล่ว่าจะมาแต่ไสป้าออกมาถ่ายเบาอ้าวเจ้าคือกล้าออก ห่วย กล้าออกแล้วว่าสิย้านหยังวะ
อืมกันบ่กล้าออกกับเบ้าก็สิออกคือกัน
<laughs> เบาสิออกสิออกค่าอาหารแล้วสิเหม็นกว่าอีเผือกอีกเนาะ
โอ้ย
<coughs> ตอนนี้ลูกหลานเพิ่นกำลังเมินใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะเตรียมให้เขาเฮาบ่ได้เมือ ก็มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มเนาะก็สิเป็นมีผู้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะแล้วก็ลูกหลานนั่นแหละมาซอยในงานจัดแจงสถานที่พี่น้องเอ้ย
ก็สิลูกหลานคือเก่านั่นแหละพี่น้อง
แม่น
มาซอยคือเก่า
เฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่นจนจบจนสิ้นเนาะ
แม่น
ลูกหลานก็ได้
ซ้ำสิเฮ็ดได้
ขอบใจลูกหลานเบิดสุขุสุคนหั้นแหละ
ซ้ำสิเฮ็ดได้เฮ็ดเต็มที่
อืม บังคับเมื่อก่อนแม่ไปลูก เอาธงอีหยังเมื่อแม่ใหญ่แต่งให้นะคอมเมนต์นะ เออเมื่อละหอยว่าเช้าเด้อ เมื่อก่อนแม่เมื่อหาเปิดน้ำหดน้ำทางนะลูกเด้อ เปิดน้ำใส่แท่งใส่อ่างให้แม่ เดี๋ยวเฮาก็สิเมื่อหาอาบน้ำคือกันพี่น้องเอ้ยจั่งสิออกมาใหม่ อันนี้เพิ่นกำลังเฮาสิเฮ็ดกินไว้ซะก่อนเนาะย้าน
ลาบเป็ดคือเก่าเฮา
สิเฮ็ดกินให้พวกซอยนี่แหละกินซะก่อนเพราะว่าเขาบ่ทันกินข้าว เฮาเฮ็ดกินอ่าให้น้อง มอดกับน้องดินขึ้นไปส่งให้เขาอยู่บ้านน้องแตะแหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้านอน
คนหลายอยู่ดิ
นอนกันอยู่พุ่นเมื่อคืนนี่
คนสองคน
มีไผในหำ
คนสองคนบ่ดิ
ฮะ
มีผู้ใหญ่แล้วก็กับเอื้อยกับเอื้อยอีกคน
แม่แม่แม่มินกับแม่เท่นบ่
เราบ่เห็น
เฮ้ย
เอาไปชงอยู่ใช้ซะเดี๋ยวนี้
แม่ตา
เนี่ยแล้ว
เนี่ย
เมียอ๋อ ไปส่งอยู่ซะสะส่งอยู่เฮือนนะไผสิเอาธงแนวกินน่ะ
เอาถือไปแล้วเราบอกว่าเอาไว้เดี๋ยวประตูเอาไว้
อ๋อ
บ่ได้บ้าบ่เห็น
<coughs> เมื่อคืนนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยอีน้อยกับอีจอยน่ะนอนมานอนอยู่ใต้ตีนบ่นอนบ่าวมีกับบ่าวบอยพี่น้องเอ้ย อืมบัดแล้วทำเป็นอยากละแล่นป้าอา บัดแล้วพากันฮุบมานอนอยู่พี่ลุ่มพี่สองคนซุเพิ่น อืมมานอนคุยผู้บ่าว
อารมณ์
สอดแจ้งบ่
อืมสอดแจ้งกลางป่าง หยังอีหล่ะ
ให้มันหยิบไปลูก
นอนหลับบ่อีหล่ะ นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนอีหล่ะพันเห็นหยัง บ่ได้พันอืม เบิ่งเด้อเอามาพี่มอดเอ้ยอันนั้นน่ะ ยันมาขึ้นเตียงพี่เอามาข้างเทิง
ยกมาเสียงสีนะ
เฮ็ดได้ได บ่บ่สิน
โอ้ยเป็นตาหักแท้
ลาบแบบอันป้าเฮ็ดบ่หรือว่าคั้นบักนาว ล้วน
แล้วแต่รถไฟ
โอ้ยมักกินแบบใดซะ
ตกยกมากินนะโอ้ยกินได้หมดในแล้วก็ได้
กินได้หมด อีลุงมึงหาหยังลุง
ยกมาหมดช่องทุ่งน่ะทุ่งลุงนะคะนี่จัดน้ำ
มะกอกอยู่ในเขาไปเอาเลย เขาเอาเข้าในตู้เอาไว้มันก็เน่าแล้ว
แล้วก็
เขาไปเอาในตู้ไป
เอ้า จนมามาเอาไปผัดเรียนนำบ่ทันนี่
แม่อยาก
ลำคองหน่อย
คือว่าแหละคนหลายๆคนในนี่ก็สี่ห้าคนนี่คือสิบ่เคยพ้อผีกันเนาะบ่เคยบ่สูเคยเห็นแต่แสงแม่นบ่
มือแรกก็มาวืบเลย
ในไสหมอดวึบอยู่ในไส
ยืนข้าง ใส่แก้วได้
อืมหิวนอนตาลายบ่ว่า
คันเคยหลานบ่เคยเห็นพี่น้อง
อืมหักแสงน่ะเคยเห็น
เกิดมายัง แสงกับโอ้ยแสงนี่เห็นอยู่แต่มันเป็นแสงผี แสงไฟบ่เคยเห็นผีนะว่าง่ายๆจ้ะได้ยินแต่เขาเจ้าเล่า
เออๆ
ได้ยินแต่เขาเจ้าเล่าให้ฟัง
เออ
แกงเป็นอะไร
คันคนผู้ย้านมันก็สิคนโหลุกมามาแต่งอยู่อะไรนะ
เดบีหำ
คันคนบ่ย้านก็
ธงบีในกระซามน่ะเอามาใส่แจ่ว
เขาเล่าให้ฟังก็ธรรมดา
เออใส่อย่าใส่เบิดเด้อเดี๋ยวอันป้า
กินแม่กระทิน
ป้าสิเอาอัน
ขีดนะ
ป้าสิเอาปลาขาวตู้เย็นไว้นำ
อิหยังอันนี้นะ
มากอกอยู่ตู้แช่ตู้เย็นตู้แช่
อิหยัง
ดี
บีบี
เอาใส่
ใส่แล้วป้าสิเอาไปเก็บตู้เย็นนะหะบีไว้ใส่อันนั้นนำ
เอาใส่เลย เอาใส่คุณมิตร
เข้าไปนอนเมื่อคืนประมาณอ่าเช้า
ดีสดมากกับคักจำนี้แล้ว
เช้าสองนาฬิกาอยากเข้าเช้าสามนาฬิกาแหละพี่น้องเข้าเมื่อคืนพากันนั่งเว้าถ่ายคลิปแล้วก็ตำบักหุ่งกินกันเทลงโลดหั่นน่ะสินเทเลยเออเพราะว่าป้าปาดเลยอืมเสียงยังสู
เฮ็ด เอาซะแล้ว
ฮะ
แกงตู้แซ่เด้
มา
บ่มอนอัดตู้แซ่
อย่าอ่านแห้งเลยเฮ้ย
นึกว่า เออ
ตู้แช่ป้าสิพังก่อน
สูป้าอาตู้แส่กูเสียงดังเทิมโลดตายหลอนมึงเอ้ยมีแต่เนื้อค่ะท่านผู้ชมไปหลักขนมเขาให้ลูกกูก่อนอะเฮ้ยเฮ็ดได้ได
เฮ็ดนะแม่ป้าสิเฮ็ดอะไรกะ
เฮ็ดเลยเนาะ อ่ะย่อย
สิได้กินนำกันหลายคนนี่ซ่อนเยี่ยมนำไปใจ
จับให้เอ็นอา อย่ามัวคุยผู้บ่าวน่ะ
เอิ้นมากินข้าวมากินข้าวข้าวแล้วกินอะไรกินข้าว
เอาออกมาจากหน่วยมากอก
ห้าหกหน่วยหยุดซอยซะก่อนเลย
กิน
เอามากินนำกันอยู่พี่มันยังทั่วถึงกัน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีหลังกล้องพี่น้อง
เดี๋ยวออกมากินกินกัน
อ้าวคุณอาทำอะไร
หลายคนยังทั่วถึงกัน
ล้วนล้วนบ่เบิดเนาะล้วนแล้วก็เฮาก็ลาบน้ำเนาะ
เป็นมือกล้องให้คุณอาพี่น้องเอ้ย
อ่าไปรถป่ะ
ล้วนกินแต่ชุมเฮานี่แหละพวกมาก
ป๊าดแมงวันน่ะนะคุณอาคือมาหลายแท้
ยังไง
พวกมาจังเฮ็ดให้เขาใหม่
แมงวันหั้นนะ
เดี๋ยวป้าเราจะเห็ดอยู่นี่
ล้วนเอาล้วนข้ามมะกอก
อืม
เอาไว้ลาบน้ำซุปเฮาก็บ่ล้วนเบิด
เมื่อแล้ว
พอแล้วก็
เนาะ
เมื่อแล้ว
เอาอย่างนี้
ล้างแล้วเด้อมือกันเลยพี่น้องเอ้ยยิกมะกอกนะจนมือแหละสามเถื่อยิกสี่เถื่อยิกจัง
ใส่หอมพี่น้องเพิ่นสิเอาไป
สิขั้นเฮ้ยสิขั้น
คั้น
แม่อยากกินตรงนี้
หึ
ฮะ
คั้นหยัง คั้นแล้วก็คั้น
นะ
นี่ก็แก้แล้วแล้ว
แล้วก็คั่วบาด
เย็ดเห็นกระทงเห็นกระทง
มาจะแก้ให้ เป็นยังเกิดเกิดเป็น
ใส่นิดๆค่ะ
ลงไปส่งเองจะส่ง
จนนั้นเขาเสือขี้เดียขี้มือกู
หากินได้บ้านจะเอาไปก่อนจะเอาแรง
กูล่างนะเขาได้ถือล่างแล้วมัน
พ่อก็ไม่
อืม อือฮึอันนี้คือดาดเลยเรียบร้อยพี่น้อง
บ่จักแนว
เดี๋ยวเฮาก็สิมา สิมาลาบอันนี้ สู่เอื้อน้องกินพี่น้องเด้ ลาบแล้วเฮาก็สิไปขัวนะพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินกินข้าวแล้วแล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ไปสิห่อข้าวต้มเฮาก็จะได้ลาคลิปเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสิมาหาอาบน้ำอาบในก่อน โอ้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี